สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรแต้มล่าง ชน6สูตรให้ชมกันนะครับแต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากเข้าแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย956 โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ แต้ม2ตัวล่างนะครับ แต้มหมด2ตัวล่างก็ไม่ได้ตัวนะครับ แต้มล่างกำลังคัก6สูตรอยู่ จะเอาให้เหลือ4สูตรพอนะครับ แต่ยังไม่หลุดถ้า8ตัวหลุด2งวดส่วนไหนหลุด2งวดก่อนกันก็จะคัดออกนั่นเองนะครับ แต้มล่างนะครับ มาดู ที่มาของแต้มล่างกันนะครับนี่คือที่มาของตัวเลขเนาะ A 1 2 3 4 B 1 B 4นั่นเอง A 1 2 3 4 B 1 B 4สูตร A ตัวนี้เนาะ แม่สูตรด้านบน1 2 3 4สถิติย้อนหลังนิดให้ดูคร่าวๆนะครับที่จริงมันเยินยาวสุดหน้ากระดาษ2หน้ากระดาษมาแล้วเนาะ ก็ลงเป็นตัวอย่างแค่นี้ ไม่ต้องมาก แต้มล่างคืออะไรบวกกันและได้ตามนั้นนั่นเองที่เรียก6 3 6บวก3ได้9แต้ม9 9 9 9เข้ามา4สูตรนี้นะ นี่ถ้าหลุดซ้ำถึงถ้าหลุด2งวดขึ้นไปจะคัดออกเนาะ นี่คือ ที่มาของสูตร A 1 2 3 4 1 2 3 4อันนี้เนาะ และที่มาของสูตร B เฮ้ย D นี่หว่า D เป็น B ไม่เป็นไร ที่เก่าเนาะ B C ลบไปแล้วเนาะเหลือสูตร D 1 D C 1 D 4 8ตัวนี้แล้วแต้ม9เนาะ6 3 9 6 3ได้9หลุดมัน7ตัวหลุดไป1ตำแหน่งก็เพิ่มให้เป็น8นั่นเองก็เป็น8ยังไม่หลุดนั่นเองนะครับแต่ถ้า7จะหลุดนั่นเอง ปรับเป็น8ตัวยืน8ตัวยังไม่หลุดยังไม่หลุดนั่นเอง ยืน8ตัวยังหลุดจะขีดแบบนี้เนาะนั่นเอง ถ้าสูตรไหนหลุด2งวด ก่อนกันก็จะคัดออกนะ4สูตรนี้จะให้เหลือ6สูตรจะเหลือ4สูตรนั่นเองนะครับนั่นสูตรที่มาของสูตรแต้มเนาะ งวดที่แล้วก็มา ตัวรองนะครับตัวรองเยอะเลยเยอะเนาะ ดู มันที่แล้วเนาะ ที่แล้วเข้าอะไรมั่งเนาะ ของไอ้บนอันนี้บนล่างเอาดูล่างก่อน ให้ดู สถิติงวดที่แล้วข้างล่างโอ้63นะครับ เข้าอยู่4 EP นะครับใน4 EP นะ63มี4 EP นะแต่ล่างมันมา65มันมาบนแทนอีกแถมบนเนาะแต่จริงๆมันเน้นล่างเนาะครับ อยู่ในกลุ่มสีเหลืองนะครับ ตัวที่เข้าเนาะ แต้มล่างงวดที่แล้วก็ วัดดวง3สูตร63 69นั่นเองนะครับ ใช้ทั้งหมดก็ มาตัวรองเหมือนเดิมเนาะ ถ้า สุ่มมา3สูตรก็มาตัวรองอีกก็เลยเอางวดนี้เอาทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลย36ก็เข้า EP นี้เนาะ63มันเอง เด่นเนี่ยมันมาครบไง ที่หาตัวล่างเดี๋ยวงวดในคลิปต่อไปจะเอา เป็นสูตร A นี่เนาะที่3สูตรที่เข้ามาเนาะ63มันเองนะ ที่หาตัวล่างแบบนี้หาตัวชนก่อนจากคู่ล่างถ้าสูตรเขามาหลุดก็จะมาตัวใดตัวหนึ่งนี้นะ จับคู่มันจะได้ตัวล่างแบบนี้นะ เป็นสูตรที่เข้าเนาะ มันไม่เข้าอยู่4 EP นั่นก็เข้าสูตรนี้มาครบล่าง สูตร A ก็มา ครบเนาะถ้าไม่ย้อนให้ดูจะเสียเวลาเนาะ มันเข้าอยู่4 EP นะ363นะนั่นเองนะครับ ล่างนั่นเองนะครับ มาดูวิธีการเลยเนาะ ของแต้มเลย จะได้เป็นการเสียเวลาย้อนหลัง สถิติย้อนหลังเนาะ แต้มล่างชน6สูตรชนที่356ลอง179เนาะ เทียบชนแล้ว เอา36เป็นตัวเด่นเป็นตัวหลักนะครับแล้วก็ มันชอบมาเด่น5สูตรก็คือตรงนี้เนาะไอ้จะแล้วจะแต้ม7ไปเนื่องจากแต้ม1กับแต้ม9ไม่ชนในสูตรหลังบ้านเนาะ เอา7ไปแทนนะ ก็จะเอา เด่นแต้มล่างงวดนี้นะครับเด่นแต้มล่างงวดนี้เนาะ3 5 6 7นะครับไปวัดดวง2ตัวล่างเอง จับคู่แล้วก็ลากจากสูตรแต้มได้ดังนี้นะครับ นี่ อะไรประกันได้3ก็ได้ตามนี้นะลงท้ายด้วย3อะไรประกันลงท้ายด้วย5ก็ตามนี้ กันวัด6ตอนนี้อะไรลงกันแล้วลงท้ายด้วย7ก็ตามนี้นั่นเองเรียกว่าสูตรแต้มนั่นเองนะครับ เราก็จะคัดเด่นด้วย เด่นล่างเนาะ เด่นล่างของ A นะล่างสูตร A เนาะที่เข้ามางวดที่แล้วเนาะ3สูตรนี้เข้างวดที่แล้วเด้แต่แต้มหลุดนั่นเองนะครับ เด่น10หน่วยล่าง A เนาะ63ที่มา สูตร A อันนี้ ยังไม่หลุดเนาะ เคยหลุดแล้ว2งวดแต่หลุดไม่ตรงตำแหน่งก็เลยปรับไม่ได้รอหลุดอีกครั้งที่3ถึงจะปรับ ให้เป็น5ตัวนะ แต่5ตัวเรายังหลุดก็จะขีดไว้นะ เด่น10หน่วยล่างนี่จะ ปรับเป็น5ตัวนะแต่ถ้าหลุด นั่นเองหลุด2งวดถึงจะปรับถ้าตรงตำแหน่ง6 6 6มา3สูตรนี้ที่คัดไปเป็นกรรมการก็เข้าแล้วคัดมาเป็น คัดไปจับ ชุด ก็เข้ากันเองนะครับ เอาสูตร1สูตร2สูตร3นี่เป็นกรรมการเนาะ2 4 6 7 8 9 1 2 5 4 5 7 8 0นี่เอา3สูตรได้เป็นกรรมการเหมือนเดิม นี่คือตัวนี้เนาะ1 2 3สูตรนี้ สองตัวล่างจะสูตรเต็มนะ0 3ชนกี่สูตร1 2ชนแค่สูตรเดียวเนาะ1 2ชน1สูตรชน2สูตร ชน2สูตร4 9ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร58ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร67ชน1สูตรชน2สูตรนะครับ05ชน1สูตรชน2สูตรนะครับ05ชน2สูตร14ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร นี่2 3 2 3ชน1สูตรชน2สูตร69ชน1สูตรชน2สูตร78ชน1สูตร ชน2สูตร06ชน1สูตรชน2สูตรนะครับ15ชน1สูตรชน2สูตร24ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตรนะครับ3สูตรใช้เป็นกลุ่มสีชมพูนะครับ33ไม่ชนเลยนะครับไม่น่ามาเลย33ถ้าผิด ถ้าออก33ไม่ผิด3สูตรพร้อมกันมันเป็นไปได้ยากเนาะ79 1สูตร2สูตร3สูตรชน3สูตรนะครับ ถ้าตัวนี้มาตัวใครตัวมัน <laughs> กาทิ้งแล้ว88ชน1สูตรชน2สูตรนะครับ07ชน1สูตรชน2สูตร16 16ชน1สูตรชน2สูตร25ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร34ชน1สูตรชน2สูตรนะครับ89ชน1สูตรชน2สูตรชน3สูตร จะได้ กลุ่มชุดเด่นสีชมพูนะครับเดี๋ยวลองจะเป็นสีเหลืองเดี๋ยวลองจะเป็น2จุดนี้นะครับเอาพิจารณาก่อนคลิปแรกนะครับ แต่ไม่ได้นำมาพิจารณาทั้งหมดเนาะแต่ไม่ได้ใช้ทั้งหมดนะจะคัดอีกทีหนึ่งครั้ง ตัวที่ไม่น่าจะมาก็ชนกับส่วนอื่นด้วยนั่นเองครับ นำไปใช้ทุกตัวก็ไม่ไหวนะครับเลือกว่าดวงสักตัว2ตัวที่น่าจะมานั่นเองครับ ที่น่าจะมาของคลิปแรกนี้เนาะเป็นสูตรแต้มล่างเนาะเป็นปีที่1ของล่างประจำวันที่1กันยายนนี้เนาะ ในเด่นสุดก็จะกลุ่มสีชมพูนะครับชน3สูตรชนเด่นกรรมการเราทั้ง3สูตรนั่นเอง
กันเราแต่ตัว
สีชมพูเนาะ เด่นชนเด่นทั้ง3สูตร ถ้าสูตรแต้มเข้าแล้วเด่นเข้า แต้มเข้า6แต้มเข้าที่เลือกมาเนาะแต้มเข้า แต้ม3 5 6 7เข้าแล้วก็เด่นเข้าทั้ง3สูตรนี้นะ ก็จะอยู่ในเด่นสูตรในกลุ่มสีชมพูนั่นเองนะครับ นี่สีชมพูเนาะ และถ้า แต้มเข้าจะเด่นหลุด แค่สูตรหนึ่งสูตรใดเนาะไม่หลุดทั้ง2สูตรหลุดหนึ่งสูตรใดก็จะอยู่ใน กลุ่มสีเหลืองนี่เนาะนั่นเองนะครับ เหลืองอ่อนแล้วได้ไปหาสีเหลืองมาใหม่นะครับ
ทำไมในถ้าเรารู้ตัวมัน
นี่นะครับ เหลืองหมดฤทธิ์แล้ว แต้มแซมรวม2ตัวล่างนะครับวัดดวง ชน6สูตรก็ได้ตามนี้นะครับจากคู่2ตัวล่างจากสูตรแต้มชนเด่นล่างที่เข้างวดที่แล้วเนาะครับสูตรนี้ จะได้เด่นสุดในกลุ่มสีชมพูนี้นะครับ สุดสีชมพู1 4 4 9 5 8 2 4 2 5 7 9 8 9นะเด่นรองอยู่ในกลุ่มสีเหลืองนะครับ ชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ